วันนี้เรามาทำหมูสับหนำเลี๊ยบ สูตรข้าวต้มร้านดังกันค่ะ หมูสับ หนำเลี๊ยบ กระเทียมสับ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำหวาน สำหรับหนำเลี๊ยบ ก่อนอื่นต้องบีบเม็ดออก แล้วนำมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนำหมูสับมาผสมกับหนำเลี๊ยบ ใส่กระเทียมสับไปนิดนึง แล้วใช้มือคลุกเบาๆให้เข้ากันดี วันนี้เราจะใช้กระทะ Gladiator ไฟว์จีเอ็กซ์ จาก Seagull จากนั้นทำกระเทียมเจียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้โรยตอนสุดท้าย น้ำมันที่เหลือจากเจียวกระเทียมไม่ต้องทิ้งนะคะ ให้ใส่ส่วนผสมหมูสับหนำเลี๊ยบลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุก แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วดำนิดหน่อย ผัดต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นสีสวยค่ะ ตักใส่จาน แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวกรอบๆหอมๆได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว หมูสับหนำเลี๊ยบ สูตรร้านข้าวต้มดังค่ะ